เอาซูเปอร์สตาร์ก่อนเลยนะ
อืมอืม
ที่ที่ที่อยู่ในในเรือนจำนะเอาที่เอ่ยมาแล้วรู้จักเลยก็คือเก่งลายพรางคนแรก
อ่า
อยู่เก่งลายพรางน่าจะปล่อยประมาณกลางกลางปีนี้คุณเบิร์ตวันว่างๆ
เบิร์ดวันว่าง
ตอนนี้เขาไม่เขาไม่ค่อยว่างกันนะคุณโค้กรู้ไหมว่าหนัก
ๆไม่รู้เลย
สิบกว่า
สิบกว่าเดือน
สิบกว่าปีสิบกว่าปี
สิบกว่าปีเลยเหรอ
บอสพอเนี่ยผมไปเจอที่แดนแปด
การเป็นอยู่ครับแบบไหน
พี่กันกันตัดถาวรเขาอยู่แดนหนึ่ง
ครับ
พี่กันเขาอยู่ปกตินะใครว่าเขาหลุดเขารั่วเขานั่งมองมองพัดลม
เออข่าวมามากเลยพี่กันหลุดมาก
ไม่จริงไม่จริง จะมีใครรู้จักว่าไม่รู้อ่าอภิรักษ์โสธิ
คดีเกี่ยวกับไอ้นี่มั้ย
แชร์โฟลิกทีดี
อืม
ก็มีคนตัดสินไปแล้วคนแรกก็สี่หมื่นกว่าปี
สี่หมื่นกว่าปีแล้วข้างในได้ข่าว บางมัดคลองตันไหม
บางมาคนตันได้ข่าวครับ
สวัสดีครับผมวันนี้วันที่สิบห้าเมษายนนะครับเพื่อนรักผมได้รับอิสรภาพนะครับ มารับตัวกลับบ้านแล้วก็มาร่วมยินดีกับชีวิตใหม่นั่นก็คือเหม่งปากดำครับผมเรือนจำสุพรรณบุรีป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า เหม่งปากดำออกมาจะรูปร่างแบบไหน หลวงเลี้ยงดีหรือเปล่ากับข้าวอร่อยไหม โดนใครกระทำชำเราหน่มน้าหรือเปล่าไปดูกันครับป่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับมาแล้วครับผมสวัสดีพี่น้องชาวกาลครั้งหนึ่งด้วยนะครับ
ยอด กี่วันแล้วเนี่ย
สี่สิบวันครับรอบนี้อาจจะอุดมสมบูรณ์หน่อยมีเรื่องเล่า
เดี๋ยววันนี้เราไปรีแลกซ์
ไปรีแลกซ์กัน
กินข้าวอร่อยอร่อยอยากกินอะไรออกมาอยากกินอะไรคิดว่าอยากกินอะไรวะอยากให้เพื่อนๆอยากให้โค้กพาไปไหน
ครับ อยากกินเหล้าแรงๆสักแก้ว ยอมใจ
จัดดิ
จัดไปอย่าให้เสีย
เอาสวัสดีพี่แกม
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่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 
นี่ฮะนี่นี่นี่หนึ่งคนนะครับนี่เจ้าถิ่นแน่เจ้าถิ่น
นี่พี่ใหญ่พี่ใหญ่พี่ใหญ่มารับ
ถ้าผมมาเช็คผมมาเช็คขอโทษทีพี่ ช่วงสงกรานต์มันแบบว่าช่วงสงกรานต์ไงพี่นึกออกว่าเสียงเพลงมันอยู่ในหูแล้วก็มันก็รู้รู้อยู่รู้อยู่
พี่ใหญ่สุพรรณนะครับ อืม เอ อ
โอเคนะ
ครับ
เดี๋ยวให้พี่แกมพาไปกินแล้วก็เบสพาไปกินข้าว
ได้ครับ
แล้วก็กินเขาบอกวิสกี้อยากกินวิสกี้แบบข้น
เฮ้ย
โอเคไป
ครับผม
เมาแต่ยังอยากจะกลับมาต้องช่วยด้วย Sober L เครื่องดื่มแก้แฮงก์ด้วยส่วนผสมจากธรรมชาติทำให้คุณกลับมาได้ในทันที ความโทรมหายไปต้อง Sober L หาซื้อได้ที่ช่องทางออนไลน์
นี้มันเป็นอะไรที่แบบมันกลับกันอ่ะเหรอ ตอนนี้มันสวนทางกันมากรอบที่แล้วทำไมนะรอบที่แล้ว
ไปรับไปรับน้องที่เขาบิน
เอเอเหวนแดงปล่อยมาเหม่งปากดำไปรับ
ไปรับ
รอบเนี้ย
น้องมารับผมปล่อยสลับกัน
สลับกัน แล้วรอบหน้าใครไปรับใคร
รอบหน้าไปรับโค้กเรา
ไม่ดีไม่ดี อยู่ข้างนอกนี่แหละไม่ต้องไปรับแล้ว
อยู่ข้างนอกดีแล้วครับ
ไปกินข้าวกันครับไป
ไป ขอมาม่าอะไรแรงๆอ่าร้านนี้ชื่อร้านอะไร
นี่เออร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้อร่อย เอ่อเอ่อ ร้านนี้อร่อยเคยมาเคยมา
ชื่อร้านอะไร
เออเดี๋ยวร้านอะไรเดี๋ยวหาป้ายอยู่
แล้วบอกเคยมา เขาเรียกว่า
โต๊ะนี้เลย นี่โต๊ะเดิมเลยนี่โต๊ะเดิมนี่วันนั้นผมมากินโต๊ะนี้
เขาเรียก ใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อ่าอ่าไปไป
มากับแก๊มสุพรรณพี่แก๊ม จำได้ป่ะที่พี่มานั่งวันนั้นอ่ะเอาบอกเพื่อนพี่ไปดีว่าว่าว่าวันนั้นพี่มา
อ่า จริงไหมเนี่ย
อ่ะเห็นป่ะพี่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร
นึกว่ามั่วชื่ออะไรชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร
พี่ชื่ออะไร
เก่งลายพรางมั่วคนละคนแล้วเก่งลายพรางอยู่ข้างในอยู่ตอนนี้
เก่งลายพรางอยู่นู่นพิเศษเทศ
สบายมากเลยเก่งลายพรางตอนนี้อ้วนตุ๊บเลยสบายมาก
เหรอ น้ำหนักเท่าไหร่แล้วน้ำหนักเท่าไหร่แล้วเอง
โอ้เก่งอ้วนอ่ะแต่เขาอยู่สบายเก่งอ่ะ
ก็ที่เอาเพื่อนย้ายเรือนจำก็เพราะว่าฮึ่มฮึ่มกับเก่งลายพรางอยู่ใช่ไหมเห็นบอกเก่งลายพรางจะปิดเหม่งปากดำอยู่ข่าวมันออกมาจริง
ไม่ใช่
มันกระพือข่าวกระพือออกมา
ปิดอะไรจูบปากกันอยู่เลยเออไม่มีไม่มีข่าวลวง
เหรอ แต่จริงๆไอ้เก่งปากดำอ่ะรอให้เพื่อนอ่ะไปหาที่แดน
ที่แดนหก
แดนหก
เออ
แต่เพื่อนบอกไม่เอาถ้ามีเก่งไม่มีเหม่ง
โค้กปั่นนะครับดูนะครับโค้กโค้กปั่นนะปั่น
รีบไม่ใช่อะไร
ยังไม่ได้แกะ
ไอ้นี่รีบเกิน
แล้วสุดท้ายมาทันไหม
ไม่ทัน
นี่มาจากไหนเนี่ย
แปดริ้ว
เออสุดยอด
เหยียบมาจากแปดริ้วเลย
ชั่วโมงสี่สิบ
โอ้โหเหยียบมาจากแปดริ้วเลยนะ
ยอด แล้วเดี๋ยวไปดูนี่นะใบสั่งความเร็วอะไรเงี้ยไปดูด้วยนะ
ทำใจแล้ว
ไปกินข้าวกัน
อ่ะกินข้าวก่อน
พี่ออกมาหนูไม่มีอะไรจะให้อะหนูให้เป็น
กินอะไรกินอะไรไม่ได้
โอ้ย
เฮ้ย
พี่ต้องไปใช้ที่ญี่ปุ่นนะ
หกพันเจ็ดพันแปดพันอะไรเลยกีบเหรอ
แปดพันอะไรอ่ะ
แปดพันเยน
เดี๋ยวเดี๋ยว
แปดพันเยน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เงินเยนเนี่ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เงินเย็น
โอ้
เมนูแรกเมนูอะไรเดี๋ยวก่อนเห็นเมนูแล้วสั่งอันแรกเลยอะไร
ปู
เหรอ
ใช่ปูม้าแก่สองที่แล้ว
นี่
อ่าให้น้องๆสั่งแล้ว น้ำแตงโมพี่อี
ฮะ
พระเอกสั่งน้ำแตงโมด้วย
มีวิสกี้ไง วิสกี้ไง ข้างในยังมีอยู่ไหมพวกหมักหมึกเองกินเองเงี้ยมีไหม
อืมไปพูดอย่างนั้นไม่ได้ไม่มี
เออก็ต้องบอกไม่มีดิ
ไม่มีเรือนจำ
จะไปพูด มันจะเกมตรงที่แกบอกจะไปพูดอย่างนั้นไม่ได้แกต้องพูดว่าไม่มี
มันไม่มี
เอ อ
เรือนจำเนี่ยสุพรรณเนี่ยก็เป็นเรือนจำที่ค่อนข้างจะสีขาวแล้ว
อืม
อ่ามันจะย้อนยุคไปเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว
อืม
ก็จะมีแบบธรรมดาทั่วไป สักลายก็มีนิดๆหน่อย
เอออย่างนี้พวก
แต่ว่าสักลายต่อคดีนะตอนเนี้ย
หล่อโอต่อดี
ต่อคดีนะต่อคดีนะ
อืม
ถ้าเกมสักลายนี่ต่อสองเดือนเลยก็
แล้วมีไปเพิ่มไหนบ้าง
ไม่มี
เนาะ
ไม่มีเพิ่มเลยไม่ได้สักเพราะว่าเรากลัวต่อคดีไง
เออ เอาอย่างนี้เรือนจำสีขาวหมดเลยเหรอ
เออ เรือนจำไม่ใช่สีขาวเรือนจำก็มีหลายสีสีแดงสีส้มสีพื้นสีอะไรเงี้ยถามเอาอะไรวะเนี่ย
แย่กูไปเล่นอีกกูจะเล่นอร่อยนะที่แทนที่จะบอกว่าเออมึงมึงรับมุกก่อนว่าเออสีขาวเออ
เอาเอาไปเอาไป อ่าอ่า
ไม่คือเรือนจำสีขาวหมดเลยเหรอ
ใช่เรือนจำสีขาวเลย
ตอนเนี้ย โอ้ยอย่างงี้ชุดนายก็สีขาวดิ
ใช่โฮ
ไม้กระบอกบกกองเกิงก็สีขาวหมด
ใช่ คงจะเป็นอย่างนั้นมั้งโค้ก
เออต้องอย่างงี้
โค้กต้องลองเข้าไปดู ต้องลองเข้าไปดูนะเข้าไปแบบว่าเข้าไปเลยเดินเข้าไปเลย
เดินเข้าไปเป็นวิทยากร
อ่า เอ
เอ
อเดินเข้าไปเป็นวิทยากร
อ ใช่
สมัยก่อนอะเราอยู่เหมือนสนามรบใช่ไหมตอนนี้เหมือนสนามเด็กเล่น
อืม พูดอย่างนี้เดี๋ยวเยาวชนก็ทำผิดกันเยอะแยะเลยเด็ก
ไม่ก็คือว่าเจ้าที่เขาดูแลดีก็มีแบบว่าอาหารอร่อยนะสุพรรณอย่างแรกเลยและการรักษาพยาบาลเนี่ยดีมาก
อืม อืม
ยาเยอะเนี่ย ดีมาก
มีเต็นท์ไหม
มีเต็นท์อยู่ฮะ
อ่า
มีเต็นท์เหรอ
กำลังจะพูดเลย
อย่าบอกนะเรือนจำมีกางเต็นท์ด้วย
มีกางเต็นท์ด้วย
ใช่เหรอ
ใช่
เฮ้ย
กางเต็นท์ทำอะไร ผมรู้นะกางเต็นท์ทำอะไร
โหกางเต็นท์ซาบะโฮเนี่ย ซาบะโฮโซเฮ่เลยเออ
ตั้งการ์ดอย่างนี้เลย ตั้งการ์ดอย่างนี้เลย
โอ้ บ่อยไงแยบดิแยบดิแยบดิแยบ
บ่อย
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
ดิแยบดิ หลังโป่งเขาดูดิ โดน
ครับผม
มีไหมมีไหมทุกวันนี้มัน
ฟ้อง
ฮะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเหรอ
ตอนนี้
แซ่บนัว
การลงโทษอ่าฝึกแถวเอาง่ายๆเลยนะยังไม่ฝึกกลางแดดเลย
อืม
อยู่ไม่เมงไม่เมงเพิ่งออกมา
นั่งฝึกวันนั้นนั่งเขาเรียกแถวนะจะไป
ฮะ
เออ
จำแนกนั่งกลางแดดนะผู้บัญชาการเดินเข้ามาเอาเขานั่งกลางแดดได้ยังไง
อะไรนะ เปิดแล้วนี่ไง
เฮ้ย
เนี่ย
จริงๆต้องไปนั่งในร่มกลัวหน้าเสียสุพรรณ
รอ
อ่า
เอ้าเฮ้ยแต่ทุกทีมันก็ไปนั่งได้ไม่เหรอถ้าเข้าไปใหม่ๆมันก็ต้องฝึกระเบียบ
ไม่ได้ ไม่ได้ตอนนี้สิทธิมนุษยชนนี่เท่ากัน
รอ
เอาเขาฝึกฝึกใต้ตึกให้ที่ร่มๆอ่าฝึกงั้นเลยไม่มีไม่มีมาเฮ้ยฝึกแถวมึงหมอบลงไป
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งโทรมาใหม่โทรมาใหม่
เออ
หมอบลงไปตีไม่มีแล้วครับ
ยอดว่ะ
จริงเดี๋ยวนี้คุกเปลี่ยนแล้วเขาถามหานี่เยอะเหมือนกันนะ
อุ้ยอย่างนี้ละ ถามหาใคร
หนูฮกซุน
หนูฮกซุนเหรอ
เออ
หนู
อ่า
พี่หนูเกิดอยู่ตอนเนี้ยดังอยู่
ดังอยู่ไหน
วัยรุ่นชอบมากเลยแถวบ้าน
เหรอหนูอ่ะเหรอหนูกลัวเมีย
สองอย่างพี่สั่งอะไรอีก
กลัวเมีย
แล้วพี่อ่ะ
ไม่มันต้องสั่งอีกสามคน
กลัว
นี
อ่ะคุณแม่
่
ที่ไหนเลยจำสุพรรณเหรอ
ใช่เรือน
ถามหา
เรือนจำจังหวัดสุพรรณบุรีเขาบอกว่าพี่หนูฮกซุนเสือปุ่น
ถามหาใคร อื
แล้วก็ที่สำคัญเลยคือตาเหย่สุบเด๋เลยเอิญวัดใหญ่
ม เออวัดใหญ่
เขาบอกว่าตลกมากเพราะว่าเขาเรือนจำสุพรรณเนี่ยเขาเอาคลิปพวกเราไปเปิดให้ดูอ่าเขาเอากาลครั้งหนึ่งไปเปิดให้ดูหัวหน้าเนี่ยเจ้าที่เนี่ย
อืม อ่า
เอฟ ซี เราเยอะมากกาลครั้งหนึ่งใช่บอกพี่ดูทุกวันเลยแบบมาขอลายเซ็นด้วยนะเจ้าที่ใช่
หรอ ใช่เหรอเฮ้ย
สุดยอดอ่ะแบบว่านี่ถ้าถ้าเพื่อนติดรอบนี้นะเพื่อนเข้าไปเลยจังหวัดสุพรรณเนี่ยเพื่อนเปี๊ยะปังนมเพียบ
โอ้แสดงว่า
เอฟ ซี แกเยอะมาก
เหรอ
เย้เข้าไปเลยพี
เพื่อนถ้าเพื่อนเข้านะ
่
เพื่อนเข้าเพื่อนเกมแถวสุพรรณเลยเข้าสุพรรณไปเลย
อ่า อ๋อต้องมาต้องมาโดนจับสุพรรณ
ใช่
ถ้าเจอด่านกรุงเทพบอกพี่อย่าเพิ่งจับเดี๋ยวผมไปมอบที่สุพรรณเหรอ
ไม่ได้ มอบสุพรรณเลยแล้ว เอฟ ซี เยอะมากจริง
คำเดียวคำเดียว
นี่ผมอ้วนป่ะผมอ้วนป่ะ
อ้วน
อ่าเพราะ เอฟ ซี สุพรรณไงเยอะเดี๋ยวรอบหน้าเพื่อนเข้าไป
ไลฟ์เพจปะ
เข้าไปทำไม อันนี้ ได้เล่นสงกรานต์เล่นเล่นสงกรานต์ตอนนี้วันนี้ยังมีเล่นอยู่ไหม
มี
วันที่สิบห้าอ่าเดี๋ยวพาไปเปียกหน่อยดีกว่า
ที่ร้านไง ที่ร้าน
ยันวันที่สิบหก
นะ
ยันวันที่สิบหกเลยพี่
ยันวันที่หกเลยเดี๋ยววันนี้หน่อยวันนี้ฉลองหน่อยป่ะ
ผมต้องไปที่ร้านอยู่แล้ว
ก็ใช่ไงไม่นี่เล่นกลางถนนเลย
เฮ้ยดีเปล่า
เอ้า
อ่าได้จัดไป
สงกรานต์เขาต้องเล่นกลางวันเลยเพื่อนจะเล่นกลางคืนอย่างเดียวเลยข้างในมีเล่นไหมสงกรานต์
มี
หรอ
นี่สงกรานต์ข้างในโคตรมัน
เป็นยังไง
จับบูชายันด้วย
เฮ้ย
ข้างในอ่ะใช่
ยังไงอ่ะ
จับแขนจับขาแล้วมีเสากลมๆนะเสาเหล็กสูงๆอ่ะแล้วก็จับดันตูดขึ้นไปแล้วโยนขึ้นไปเลย
เออ
โยนให้เกาะเสาแล้วลูดลงมาอย่างเงี้ย
บูชายัน
ใช่ใช่กระทงกระเทยกางเกงขาดหมดตูดเตยขาดหมด
อ๋อนี่สุพรรณก่อนเล่นสงกรานต์แบบนี้เหรอ
สุพรรณเขาเล่นกันแบบนี้
เพื่ออะไรวะ
แล้วก็เอาแฟบเนี่ยมาโรย แล้วก็เอาน้ำราดแล้วก็สไลด์นู่นเหมือนสไลเด
อะไรพี่ดูให้
อ่าให้มันลื่นอ่ะ
อร์ไอ ใช่เหมือนแบบสวนสยามเลย
เอาอันนี้ออกดีกว่า
ราสเบอร์รี่หอมหวานเข้มข้นเติมความสดชื่นให้คุณต้อง เค แอนด์ เอส Thailand ติดไปหมดกี่วันเนี่ย
สี่สิบวัน
เป๊ะเลยเหรอ
สี่สิบวันนี้คือวันแรกเลยนะเข้าไปเนี่ย รู้สึกว่ามันใจหายนะเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยติดสิบเจ็ดปีสี่ใช่ไหม
อืม อืม
แต่ว่ารอบนี้โทษแค่สี่สิบวันแต่เรารู้สึกว่ามันอึดอัด อึดอัดตรงที่ว่าเรามีครอบครัวหลายรอบเลยนะจะล่อเขาหลายรอบตั้งแต่พิเศษกรุงเทพแล้ว
รอ
อ่าน้องแม่งดึงเสื้อพี่จะกลับบ้านแล้วน้องกลัวต่อพอดีหลายรอบมากเพราะว่า
เออ
เราเข้าไปในคุกอ่ะก็จะเป็นร่างสอง
อืม
อ่าร่างสองร่างสองใช่เราจะร่างสองเลยคือ
อ่ามัน ใช่ใช่ใช่ อืมมันจะแบบว่าไอ้ไอ้ร่างสองนี่ก็แบบร่างดำอ่ะ
ใช่ร่างสองเลยเข้าไปวันแรกก็เดินเข้าไปห้องเต็มเสียงเท่ก็ถามว่าหน้าห้องเฮ้ยให้ผมนอนไหนพี่พี่เขาพูดพี่พี่จะนอนตรงไหนก็ได้บอกคุณนอนไหนก็ได้ที่ไม่ใช่หน้าบล็อกอ่ะ
อ่า อืม
เออ บอกพี่เลือกอะไรพี่นอนไหนบอกกูนอนที่มึงอ่ะ
ตกใจเลย
พี่หัวหน้าห้อง
สุพรรณครับ
เอาพี่มานอนข้างผมเลย พี่นอนข้างผมเลย
เออ
เออเพราะว่าเราพร้อมรบอยู่แล้วเราเข้าไปอ่ะ
เออ เราก็นึกว่าอะไรวะ
สุพรรณ
นอนตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่หน้าบล็อกอ่ะพวกจัดในบล็อกเลยปุ๊บที่นอนโยนไปในบล็อกเลยปุ๊บ
ขอบไงขอบอ่ะ
พี่ตรงนี้แล้วกันไม่ใช่หน้าบล็อกอยู่ในบล็อก
เออ
นี่นี่นี่เอาก่อนเลยเอาก่อนเลยนี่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 ดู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 เมนูนี่
นี
เมนูแรกเหม่ง่ปากดำสั่งครับ
กลับมาแล้ว
ปู
อยากมากเลยฮะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
อืม
เพราะว่าเมียกับลูกชอบกิน
อ๋อ
เราก็เลยต้องชอบกินไปด้วย
นี่นี่นี่อ่ะอ่านี่
อ่ะ
รสชาติแรกคำแรกของเหม่งปากดำนะและก็จะเป็นคำสุดท้าย
เฮ้ย
ที่ผมจะป้อนให้
อ๋อโอเค
ใช้เพจอะไร
เดี๋ยวเพื่อนก็กินเองเด็ก
เพจกาลครั้งหนึ่ง
อืม
เป็นไง
เฮ้ยอร่อย
เจาะของครับ
อร่อยมากร้านนี้ร้านชื่อร้านอะไรนะ
แรดแรดคาเฟ่
ได้ครับเว้ย
แรดแซบหนูอ่ะ
แล้วบอกเคยมา
เคยมาเคยมาอยู่เคยมาแก๊มอยู่ใช่ป่ะแม่จำได้ป่ะ
แกม
ได้ได้ผมเคยมาเนี่ยผมชื่ออะไรแม่ เหม่งปากดำ
เก่งปากดำ ชื่ออะไรนะนี่ชื่ออะไรครับ ชื่อโค้กเออ โค้กซีโร่สวัสดีครับ
ไม่นี่มันอันนี้
ไม่ใช่อันนี้ปลดทองแล้วปลดทอง
ปลดมันใหญ่จัดไงปลดไม่ได้
ปลดไม่ได้แล้วปลดทองแม่ไม่ได้แล้ว
บ้านอยู่นนทบุรีครับมารับเพื่อนผมเพื่อนปล่อยจากบ้านใหญ่มา ครับ
ปล่อยที่สุพรรณครับผม
เนี่ยนะแม่รู้เลยบ้านใหญ่คืออะไรเห็นไหม
ไม่มาไม่มา
โอ้ย ครับขอบคุณครับ กินเลยนะเพราะว่าเพชรกินไม่ลงหรอก
ก็เมื่อกี้พี่แกมพี่แกมสุพรรณจะมาด้วยนะครับแต่เนื่องด้วย
พี่แก๊ปแก๊ปมา
มามาพี่
เนื่องด้วยมันตรงกับวันร้อยวันของนนลาย
สุพรรณครับสุพรรณ
ของนนลายนะ
วันนี้เป็นร้อยวันของนนท์ไม้เลื้อย
อืมนนไม้เลื้อย
ครบรอบที่นนท์จากไป
อืมใช่ใช่
แต่อีกวันยังพูดถึงอยู่นะนนท์ไม้เลื้อย
กลับแล้วครับ
ใช่ไหม
ยังอยู่ในความทรงจำ
โอ้โหเรือบางม้า
อ๋อ อย่าลืมนะอย่าลืมนะฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ
อ่าฝากเลย
เรือนจำสุพรรณบุรีจังหวัดสุพรรณบุรีดีมาก นะมีลูกมีหลานให้มาติดที่นี่นะครับเพราะว่า พอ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 
เยาวชนดูเยอะ
อ๋อ
อย่าอย่าอย่า
เขาดูแลดีจริง
แล้วเนี่ยช่วงสงกรานต์ด้วยเดี๋ยวพวกก็ลบกันชิบหายป่วง
เออคิดถึง เอฟ ซี ไหมคิดถึงการไลฟ์สดแบบว่า
เออ
นอนคิดทุกวันนะ
อืม
นอนคิดทุกวันเชื่อไหม
คิดอะไรอ่ะ
คิดว่าโค้กจะมาทันไหมมารับทันไหม
กลัวไม่มีคนมาเหรอ
กลัวกลัวไม่ตื่นสาย
ไม่ดูก่อนดูก่อนวันนี้นอกจากโค้กซีโร่มีใครมาบ้างมีนี่เอหมี
ฮะ
อ่ามีเอ
แดง ครับแล้วก็นี่
แม่ปูเล็กทีม
ผมโทรไปพี่โอ๊คยังไม่ได้อาบน้ำมา
นี่
อ่า
อาบยัง
ออกแล้วไม่ออกออกบ้านแล้ว
ที่สำคัญเลยนะคนนี้คนนี้นี่รูปหล่อเมืองสุพรรณ
ใส่แว่นทำไมเมาขนาดนั้น เต็มเต็มกราฟเลย
นี่
ครับผม
คนอย่างคุณหน้านะว่า นี่เพชรคาสโนวา
อ่า
<laughs>
นี่รูปหล่อเมืองสุพรรณนะครับเจ้าของร้านใช่ไหม
ใช่ครับ
เมาควีน ใช่ป่ะ
ละ
<laughs> มอร์ฟีน
มอร์ฟีนต้องมานะร้านนี้ต้องมานะสุพรรณนะเพราะว่า
เมาฟี
ร้านเขาดีมากเดี๋ยวเราพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูอ่า
ก็เดี๋ยวไปเนี่ยเดี๋ยวไปเนี่ย ตอนนี้กับข้าวกับข้าวอะไรอร่อยสุด
เยอะมาก
กับข้าวที่เรือนจำจังหวัดสุพรรณใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ยังไม่ได้คุยนะเดี๋ยว
ต้องบอกว่าอร่อยที่สุด
รออยู่สองต่อสองก่อน
สุพรรณเนี่ยดีดีมากเลยมื้อเย็นจะมีไข่ต้มทุกครั้งทุกวันไข่ต้มเนี่ยทุกวันนะครับแล้วเขากับข้าวเขาคือแม่งอร่อยอ่ะมันไม่ต้องซื้อกินก็อยู่ได้อ่ะ
เออ
ไม่ต้องเบิกเสียตังค์เลยอยู่ได้อ่ะ
ตอนเพื่อนไม่อยู่เวลาผมไลฟ์สดเขาถามว่าพี่เหม่งโดนคดีอะไรครับ
นี่นี่ เออ
บอกน้องๆหน่อย บอกน้องๆในในยูทูบหน่อย
คดีโดนคดีอะไรเหรอโดนคดีชักชวนโปรโมทโฆษณาเว็บพนัน
อืม
อ่าตั้งข้อหามาแต่ว่าเราอ่ะคือว่าเรา ให้การยอมรับสารภาพ
อืม
ก็เลยตัดสินมาสี่สิบวัน
อืม
เพราะว่าเราไม่เคยโปรโมทด้วยเป็นโทษครั้งแรกเรา
อ๋อ
อ่า แล้วก็เราทำคลิป
ขอบคุณมากเลยน้องขวัญ
ให้พี่อ่าตำรวจไซเบอร์ตักเตือนเยาวชนด้วยว่าอย่าหลงผิดนะอย่าไปเล่นนะเว็บพนันมันไม่ดีนะ
อ่า เออ
อยู่สุพรรณเพื่อนกุ้ง
ก็เลยได้ลดโทษมาเหลือสี่สิบวันสี่สิบวันนี่ก็แย่แล้วนะคุณโคก
อ๋อ เออครับ
วันเดียวก็ไม่อยากอยู่คุกอ่ะอย่าว่าสี่สิบวันเลยถูกป่ะเออ
อืม
วินาทีเดียวก็ไม่มีใครอยากอยู่
แล้วเก่งลายพรางเป็นไงมั่ง
เก่งลายพรางตอนนี้อยู่พิเศษกรุงเทพแดนหกครับ แดนหกก็ตอนเนี้ยเอาซูเปอร์สตาร์ก่อนเลยนะที่ที่ที่อยู่ในในเรือนจำนะเอาที่เอ่ยมาแล้วรู้จักเลยก็คือเก่งลายพรางคนแรก
อืมอืม อ่า
อ่ะเก่งลายพรางเลยอยู่แดนหกอยู่เก่งลายพรางน่าจะปล่อยประมาณกลาง
ที่รักเอาต้มมัน ต้มยำมัน
กลางปีนี้แต่ตอนผมอยู่ข้างในเรือนจำเนี่ยพิเศษกรุงเทพเนี่ยเก่งลายพรางเขาฝากข้อความมา
อืม ว่า
บอกว่าคิดถึงนะเพื่อนเดี๋ยวมาอยู่ด้วยกันแต่ทีเนี้ยผมอ่ะก็เลย
อืม
บอกนะมาเที่ยวหาบ้างนะ
ฝากข้อความแบบว่าโทษผมน้อยไม่เป็นไรถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไร
แอนบอกบอกนะมาเที่ยว
เออ
ก็คือว่ามันยุ่งยาก
ในการที่จะย้ายไปหากันนะ
ผมก็เลย ในการจะย้ายไปหากันเพราะว่า แดนที่เก่งอยู่เป็นแดนระหว่าง
อืม
โทษระหว่างผมตัดสินแล้วผมเข้าไปไม่ได้
อ่า
ผมก็เลยเข้าไปแปดแล้วก็เจออ่าคุณเบิร์ตวันว่างๆ
เบิร์ดมันว่างๆทำไมเขาทำอะไร
ตอนนี้เขาไม่เขาไม่ค่อยว่างกันนะ ตอนนี้เขาออกกำลังกายเขาวิ่งเด็กน้องๆบอกเขาเตะบอลเตะอะไรอ่ะ
เหรอ
อ่าแต่ตอนแรกเขาเขาเข้าไปเขาก็ ค่อนข้างจะเหวอเหมือนกัน
อืม
แต่ก็ไม่มีใครทำอะไรอะไรเขานะ
มีมีมีใครทำร้ายไหมอืมแล้วเบิร์ดวันว่างๆใกล้ปล่อยยัง
ไม่มีไม่มีครับไม่มี ยังไม่ตัดสิน
รอ
เบิร์ตว่างๆเนี่ยเขา
สรุปมันโดนฟ้องคดีอะไรบ้างเบิร์ดอ่ะ
เขาโดนคดี ที่เขาอยู่นะ เขาโดนเอ่อนำสื่อลามกอนาจารเข้าระบบคอมพิวเตอร์
อ๋อ
อันนี้โทษหนักนะ
อืม
คุณโค้กรู้ไหมว่าหนัก
ไม่รู้เลย
สิบกว่า
สิบกว่าเดือน
สิบกว่าปีสิบกว่าปี
สิบกว่าปีเลยเหรอ
เพราะว่า มีคนที่โดนจับแล้วผมไปถามว่า
แป๊บ แซมแรมอยู่
พี่คดีนี้เท่าไหร่เขาตัดมาสิบสองปี
เออ
ยังไม่ว่างพี่
อุ้ย
เดี๋ยวรอเดียวๆก่อน
หนักนะคดีเบิร์ดว่างๆหนักนะแล้วก็คนต่อไปก็มี คนนี้น่ารักมากเลยบอสพอล
พี่หย่อนมาด้วยผมมาถึงแล้ว
บอสพอเป็นไงบ้างบอสพอบอสพอ
บางนัดฝากมาด้วยนะ
ไม่มีน้ำมันเลย
เออ
บางนัดฝากมาหอมแก้มทีนึงเหรอหยอกหยอก
ใช่เหรอ บอสพออยู่เออเนี่ย
บอสพอเนี่ยผมไปเจอที่แดนแปด
การเป็นอยู่อะแบบไหน
ก็ผมไม่เจอเขาแค่ต้องต้องบอกว่าเวลาสั้นๆนะ แค่วันเดียวแต่บอสพอเนี่ยตัวจริงเนี่ย
อืม
จะพูดว่าอะไรอ่ะเขาน่ารักตัวเล็กนิดเดียวนะ
เออ
แต่ว่าผมก็แปลกใจนะอันนี้คือเรื่องจริงนะเล่าสู่กันฟัง
อ่า
เขาไปตีแบด ตีแบดอยู่ตอนเย็นนะ
อ่า
ผมก็เลยอุ้ยน่ารักอ่ะเออก็หยอกหยอกบอสพอ
แล้วบอสพออยู่แดนไหนนะ
อยู่แดนแปด
แดนแปด
อืมอยู่แดนแปดแล้วก็มี
แดนแปดเป็นแดนอะไร
แดนแปดเนี่ยเขาเป็นแดนพวก
เกี่ยวกับ
เมื่อก่อนจะเป็นแดน พวกหลายรอบ
เกเรเกเรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เป็นแดนเป็นเป็น
เกเรเกเร อ่า เป็นแดนเด็กขาด เด็กขาดสามารถเข้าไปอยู่ได้อ่าสามารถเข้าไปอยู่ได้
อ่ะแต่บอสพอตัดสินแล้วเหรอ
ยังครับยังยังยังแต่ก็
เออ แล้วไปอยู่ไง
ก็คือ คดีเขาเป็นคดีพวกคดีพิเศษเขาก็ต้องกระจายออกไปแยกจากคู่คดีไงเพราะพี่กันพี่กันพี่กัน
อืม อ๋อ ใช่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 
พี่กันกันตัดถาวรเขาอยู่ในหนึ่ง
ครับ
อ่าพี่กันเขาอยู่ปกตินะ ใครว่าเขาหลุดเขารั่วเขานั่งมองมองพัดลม
เออข่าวมามากเลยพี่กันหลุดมั่งพี่กัน
ไม่จริงไม่จริง ไม่จริงครับเพราะผมสืบมาแล้วว่าพี่กันนี่ฟิตเปี้ยเลยกล้ามนี่แน่นเลย
หรอแสดงว่าออก
ใช่เขาอยู่
bodyweight เหมือนกัน
ใช่เขาอยู่สบายดี
แล้วเขาได้ไปเป็นพิธีกรอะไรข้างในไหมพี่กันอ่ะ
ครับ ก็พี่กันเขาอยู่แบบเหมือนกับเป็นผู้ช่วยเหลือนี่แหละ
อืม
มาผู้ช่วยเหลือ แล้วก็คดี ของพี่อ่าจะมีใครรู้จักว่าไม่รู้อ่าอภิรักษ์โสธิ
อ่ะพี่รัก
คดีตอนแรกๆเลยนะ
โส ธิคดีเกี่ยวกับไอ้นี่มั้ย
แชร์โฟลิกทีดี
อืม
ก็มีคนตัดสินไปแล้วคนแรกก็สี่หมื่นกว่าปี
สี่หมื่นปี
ครับ
บ้าไปอย่างกับฮองเฮาเลยฮองเฮานี่แค่หมื่นหมื่นปี
มีมี
อันนี้สี่หมื่นปีเขาจะไปอยู่ยังไงอ่ะ
ใช่ เขาเป็นคดีอ่า Forex ที ดี
รอ
ใช่แล้วก็ ตัดสินมาสี่หมื่นกว่าปีก็ย้ายเรือนจำไป
โอ้โห
ใช่ย้ายเรือนจำไป สี่หมื่นกว่าปีอันนี้คือแชร์ Forex ที ดี ผู้เสียหายเยอะมาก
เออ
อ่าแล้วก็ คือ
มัน
โดยมากจะประกันไม่ได้
รอ
ใช่คดีมันหนักสี่หมื่นกว่าปีที่ดูตัดมาได้ไง
ใช่
เราเจ็บตัดมาสี่สิบวันยังขนลุกเลย
เราก็อยากจะถาม ผู้โดยสารกันว่าถ้าถ้าเป็นผมนะผมจะถามผมจะอยู่ถึงไหม <laughs> ตัดมาอย่างเงี้ย
สี่หมื่นกว่าปี
อืม
รั่วเลย Forex ที ดี ข้างใน
ยอด
ตอนนี้ก็เขาก็ออกไปกันเยอะแล้ว
อืม
เพราะว่าป๋าเบียร์ก็ออกไปแล้วป๋าเบียร์แม่ตั๊กนะก็ออกไปประกันออกไปก็เยียวยาผู้เสียหาย
อ่าปะเปียแม่ตากออกมาแล้วอ่าใช่ อืม
แล้วก็พี่ดีเจแมนก็ออกไปแล้ว
อ๋อใช่
ออกไปแล้วมันก็มีอยู่แค่นี้แหละไม่ค่อยมีใคร
แล้วข้างในได้ข่าว บางมัดคลองตันไหม
บางมัดคนตันได้ข่าวครับ บอกว่าคนสุพรรณมาบอกว่าพี่บางมัดไปล่อเขาแล้ว
เฮ้ย
ก็ไปล่อพี่
อ๋อเคเซนเซอร์ให้ด้วยน่ารักมากเฟี้ยวเพื่อน
ครับผมก็ไปล่อครับล่อแบบว่าตะลุมบอลเลยนะครับก็รู้อยู่ว่าล่อใคร
สุดยอด อืม
กงบอยั่นอยู่แล้วรู้อยู่คนลุก
พอรอดปุ๊บแล้วได้รอรับไหมชะเง้อไหมบางมัดมาย่างอะไร
มาเอ้ยเรารู้อยู่แล้วบางเขาเกรดพรีเมียม
อี พี พิเศษมันแน่
อี พี พิเศษก็เดี๋ยวผมไม่กอกลับก่อนว่ามีเรื่องราวอะไรมั่งที่มาเชื่อมต่อกันได้
เขาบอกว่าสี่สิบวันนี้ไม่เป็นสี่สิบวันที่ติดอยู่เฉยๆโอ้โห
ไม่ ไม่อยู่จะมีเรื่องระทึกตลอดนะ มีเรื่องตื่นเต้นตลอด
เออ
มีเรื่องตื่นเต้นตลอดมีแบบว่าเศร้าฮากลัวกลัวก็มีนะเดี๋ยวผมเอาไว้เล่าให้ฟังทีเดี๋ยวผมไปกอไล่ไล่เขียนใส่สมุดก่อนแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เออ อืม อืม อ่า อ่าโอเค
ฮาแน่
ให้เหม่งปากดำเฉลิมฉลองก่อนดีกว่านะแล้วก็กินอย่างมีความสุขก่อนดีกว่าใช่เฉลิมฉลองเลย
ครับผมอุ้ยใช้คำว่าเฉลิมฉลองเลยเหรอ
อ่า
โอเคเดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเจอกันใน อี พี พิเศษ
ครับผม
ต้องบอกว่าเศร้า มัน
เดือด
เดือด
กลัว
สมกับที่ทุกคนรอคอยแล้วกัน
กลัวแน่นอนครับ
โอเคครับผม
โอเคครับ
ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มากดดันพี่เหม่งปากดำเยอะๆนะครับว่าเร็วๆมาเล่าเร็วๆเล่าเร็วๆแฮชแท็กเหม่งปากดำมาเยอะๆครับเดี๋ยวผมเอาแฮชแท็กนี้ให้เหม่งปากดำดู
ครับผม
ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กด Super Thanks ให้ผมด้วยสวัสดีครับ ก็หลังจากกินข้าวเสร็จนะครับพาเหม่งปากดำมาไหว้ขอพร ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณ
ตอนนี้ว่าเหมือนเนี่ย
ใช่ครับ
เห็นบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มาก
ศักดิ์สิทธิ์มากพี่
ขออะไรได้อย่างนั้น
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ไหมฮะ
เออ
ใช่ใช่
ก็เป็นความสิริมงคล
สิริมงคล
ของชีวิต
<coughs> เริ่มต้นใหม่อ่ะ
อ่า
<coughs> ชีวิตใหม่
ใหญ่มากใหญ่มากมังกร นี่นะครับก็มีธูปมีเทียนนะครับ
จุดหมดเลย
ไหว้ก็จะมีจุดบอกนะครับหนึ่งสองสามนะครับใครที่ไม่เคยมาก็ดูสังเกตที่ตัวเลขว่าไปที่จุดไหนก่อนนะไม่เหมือนกัน
ใช่ เราก็ไม่เคยมานะครับ เราก็ครั้งแรกนะครับที่มาสุพรรณเลยที่มาไหว้แบบ
ครั้งแรกเหมือนกัน
อันนี้อันนี้ศาลเจ้าพ่อเมืองคุมหมดทุกอย่าง
ว่า คุมหมดทุกอย่าง
คุมในเมืองสุพรรณหมดทุกอย่าง
คนลุก
มาขอสิริมงคลเพราะว่าเป็นวันปล่อยวันแรก
อ่า
อ่าวันแรก
เริ่มต้นใหม่
เริ่มต้นใหม่กับชีวิตใหม่เสริมดวงมา
ได้ อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะรูปดังว่าแม่ง รูประฆังดังวะ
โอ้ยดังแล้วดังแล้ว
เฮ้ยดังว่ะ
เอาแล้วรวยแล้วรวยแล้วรวยแล้ว
เฮ้ย อีกนิดนึง อีกอีกอีก อีกนิดนึง
ดังไหม
ไม่ได้หรอ
ดังแล้วดังแล้ว
ดังแล้วดังแล้ว
ดังแล้วเพื่อนดังแล้วดังแล้วนะรอบนี้เราดังแล้วนะเปลี่ยนคำอธิษฐานใหม่ ดัง
จากหนักให้เป็นเบาจากเบาขอให้ปล่อยรอลง
ดังเลยเมื่อกี้เป็นไง
อืม พี่ได้ยาวๆเลยน้องถ่ายได้ยาวๆเลย
ยัง
ยาวๆเลย
ได้ได้ได้ไหมไม่ได้แล้ว
พี่ถ่าย เอ้า
เข่าเท่าไหร่มือโคตรร้อนเลย
แกล้งมันแกล้งมัน โอเค เรียบร้อยก็เป็นสิริมงคลนะครับไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
ครับผม ใช่
สิ่งที่ดีที่สุดเลยนะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองใช่ไหมคุมหมดเลยฮะ
คุมมาเลยครับ
ชาวชาวสุพรรณรู้ดี
อ่
ใช่ครับ
แล้วก็ใครที่เคยมาก็ต้องรู้ดี
า
ใช่ครับผม
เอาละครับแล้วเดี๋ยวน่าจะกลับมาอีกรอบผมเพราะว่าผมขอไว้
ขอไว้ใช่ไหม
ใช่แต่ผมไม่บอกแล้วอุบไว้ก่อน
อ่า
อ่าเพื่อนขอ
ขอไว้แล้วพูดไปแล้ว
อืม
ต้องมาอีกรอบหนึ่ง
อ่ะจากนี้ไปไหนต่อ
เดี๋ยวเดินตรงนี้ได้พี่ไปตลาดจีนตรงเนี้ย
ตลาดจีนเหรอ
ใช่ครับ
โอเคปะ
โอเค โอเค
ตลาดจีน ครบสำหรับ
ครับผม
ในการชีวิตใหม่วันแรกนะกิน
ดีมากมันดีมาก
ทำบุญ
ทำบุญ
ได้เดินเที่ยวรีแลกซ์
ได้เดินเที่ยวรีแลกซ์
แล้วหลังหลังจากนี้ไปชีวิต
คือว่า หลังจากนี้ก็
จะเริ่มต้นใหม่ยังไงพี่เพื่อน
จะเริ่มต้นใหม่ครับจะทำในสิ่งที่ดีนะครับสิ่งไหนไม่ดีผมก็จะไม่ทำเลิกทุกอย่างนะครับ
อืม
แล้วก็ต้องฝากทุกๆคนไว้ด้วยว่าคุกถึงแม้ว่ามันจะ ไม่มีอะไรไม่ได้น่ากลัว แต่มันก็คือคุกครับ ความทรมานยังคงอยู่ในใจเราตลอด
ใช่
อืม
สิ่งที่มีความว้าเหว
ว้าเหวเหงา
ความห่างไกล
ทุกวัน
ความอบอุ่น
ผม ผมเข้าไปสี่สิบวัน ผมคิดถึงเมียทุกวันนะ
ธรรมดา
อ่า เป็นธรรมดานะครับ ก็อยากให้ทุกคน อยู่กับครอบครัวแล้วก็อิสรภาพสำคัญที่สุด
ใช่
นะ
แล้วก็อะไรที่ไม่ดีนะ
ครับ
ก็เลี่ยงๆอย่าไปทำซะนะครับ
ทิ้งไปทิ้งไปนะครับ เริ่มวันนี้ออกมาวันดีแล้วนะสงกรานต์นะครับ วันที่สิบห้าเมษายนก็
อ่าใช่
ฝากติดตามด้วยแล้วขอให้พี่น้องทุกคนนะครับ เจอแต่ความ ร่มรื่นร่มเย็น
อ่า
นะ เหมือนน้ำที่เราสาดกันนะ
ใช่
ร่มรื่นไม่ออก จะเล่น
<laughs>
<laughs> นะครับ วันนี้ก็ต้องฝากกาลครั้งหนึ่งไว้ด้วย แล้วใครรอ อี พี พิเศษผมนะ อย่าลืมนะ
รอเลย ฝากด้วย
มีเรื่องที่บอกไม่ได้ บอกได้อย่างเดียวที่เดียวคือกาลครั้งหนึ่งแค่นั้นนะ
ความลับของคุกสมัยนี้มีอีกเยอะแยะมากมายที่เหม่งปากดำจะมาเล่าให้เราฟัง
อ่า ครับผม ครับผม
แล้วก็ฝาก เอฟ ซี ในช่องกาลครั้งหนึ่งนะครับสนับสนุนพี่เหม่งปากดำด้วยนะครับหลังจากนี้เขาจะทำธุรกิจอะไรทำอาชีพอะไรนะครับ
ครับ อ่า ครับผม
สนับสนุนกันด้วย
ครับผมฝากช่องทางด้วย
เพื่อให้พี่เหม่งอยู่กับเราสร้างสีสันแบบนี้มีรอยยิ้มแบบนี้ตลอดไปนะครับ
ครับผม
แล้วก็ไม่แน่นะครับผมกับเหม่งปากดำอาจจะตีคู่กันทำอะไรสักอย่าง
เข้าไปเรือนจำสุพรรณครับแม่
ไปทำไมอ่ะ
ไม่ทำไม
บำบัด
รู้เรื่อง
โอเคครับ
รู้เรื่องครับ ฝากช่องไว้ด้วยครับ กาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่วันนี้ลาไปก่อน
ครับผมแล้วก็เหม่งปากดำทุกๆช่องทางเลยนะคัรับโอเคครับสวัสดีครับ
คร บ สวัสดีครับ
เอามีดแทง